ความเงียบในยามค่ำคืนของหมู่บ้านริมแม่น้ำปิงนั้น ช่างแตกต่างจากความเงียบในเมืองหลวงอย่างสิ้นเชิง มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียง เสียงจักจั่นเรไร หลีดริ่งเรไร ขับขานบทเพลงแห่งธรรมชาติ เสียงใบไม้ไหวเสียดสีกันตามจังหวะลม และบางครั้งก็มีเสียงประหลาดที่ยากจะอธิบายแทรกเข้ามา เสียงคล้ายไม้ลั่นดังเอียดอาร์ตจากบ้านเก่าแก่ที่ผมเพิ่งจะย้ายกลับเข้ามาอยู่ เสียงที่ทำให้ผมต้องชะงักมือจากกองเอกสารที่สะสมอยู่บนโต๊ะไม้สักเก่าคร่ำคร่า บ้านหลังนี้เป็นมรดกตกทอดจากปู่ย่าตายาย เป็นบ้านไม้สักยกใต้ถุนสูงที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินดินเล็กๆ มานานนับศตวรรษ การตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตที่เชียงใหม่ หลังจากทำงานในกรุงเทพมานานนับ10 ปี เป็นเรื่องที่ผมครุ่นคิดอยู่นาน เหตุผลหลักๆ คือความเบื่อหน่ายชีวิตในเมือง และความปรารถนาที่จะกลับมาอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น แต่ลึกๆแล้วผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างดึงดูดผมให้กลับมาสู่รากเหง้าของตัวเอง ณ ที่แห่งนี้ ดินแดนล้านนาอันเป็นถิ่นกำเนิดของบรรพบุรุษ ช่วงแรกของการใช้ชีวิตในบ้านหลังเก่านี้ ผมยังคงรู้สึกตื่นเต้นกับความแปลกใหม่ของบรรยากาศ ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำความสะอาด จัดเก็บข้าวของที่สะสมมานานหลายสิบปี และพยายามปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตที่ช้าลงกว่าเดิมมาก บ้านหลังนี้มีกลิ่นอายของวันวานอบอวลอยู่ทุกซอกมุม กลิ่นไม้เก่า กลิ่นอับชื้นจางๆ และกลิ่นของดอกไม้ป่าที่ลอยมาตามลมจากป่าละเมาะด้านหลังบ้าน ผมรู้สึกถึงสายลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่างบ้านใหญ่เข้ามาสัมผัสผิว เป็นความเย็นที่แปลกไปจาก air condition ที่เคยชิน แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกไม่สบายตัว ตรงกันข้าม กลับรู้สึกผ่อนคลายอย่างน่าประหลาดใจ แต่กระนั้นในบางค่ำคืนที่ลมพัดแรงเป็นพิเศษ ผมก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองมาจากมุมมืดของห้องโถง หรือเสียงฝีเท้าเบาๆบนพื้นไม้ชั้นดนที่ผมแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่เลย ผมมักจะคิดว่ามันเป็นแค่เสียงหนูวิ่ง หรือเสียงลมที่พัดเอาบานหน้าต่างกระทบกัน แต่ความรู้สึกเหล่านี้มันเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆ และบ่อยครั้งที่ผมพบว่าข้าวของบางอย่างที่ผมวางไว้อย่างเป็นระเบียบ กลับถูกย้ายที่ไปเล็กน้อย หรือบางครั้งก็หายไปจากตำแหน่งเดิม ก่อนที่จะปรากฏขึ้นมาอีกครั้งในที่ที่ไม่คาดคิด ป้าคำแม่บ้านสูงอายุที่เข้ามาช่วยดูแลบ้านและทำอาหารให้ผม ป้าแก่เป็นคนท้องถิ่นโดยกำเนิด ป้าคำมีใบหน้าเหี่ยย่นตามวัย แต่ดวงตากลับฉายแววเฉียบคมและเต็มไปด้วยภูมิปัญญา ผมมักจะเห็นป้าแกจุดธูปเทียนไหว้ศาลพระภูมิหน้าบ้านทุกเช้าเย็น และบ่อยครั้งที่ป้าแกจะนำอาหารและดอกไม้ ไปวางไว้ที่มุมหนึ่งของห้องครัวที่ดูเหมือนเป็นหิ้งบูชาเล็กๆที่ทำจากไม้ ป้าคำไม่เคยพูดอะไรตรงๆเกี่ยวกับเรื่องเร้นลับ แต่บางครั้งคำพูดของป้าแกก็ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจ ป้าคำบอกผมว่าบ้านหลังนี้มีอายุเกือบ 200 ปีแล้ว เป็นบ้านของต้นตระกูลของเราที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน และบรรพบุรุษของเราทุกคนก็ยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ เพื่อปกปักรักษาลูกหลาน บางครั้งป้าคำก็ชวนผมคุยเรื่องความเชื่อโบราณของชาวล้านนา เรื่องผีปู่ย่า ผีเจ้าที่เจ้าทาง เรื่องการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และข้อห้ามต่างๆ ที่ผมมักจะฟังผ่านๆไปโดยไม่ได้ใส่ใจมากนัก เพราะผมเป็นคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมากับเหตุผลและวิทยาศาสตร์ ผมเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ย่อมมีคำอธิบายตามหลักการ ผมเพียงแค่ยิ้มรับคำพูดของป้าคำและคิดในใจว่านั่นคงเป็นเรื่องเล่าปรำปราตามประสาคนเฒ่าคนแก่ในชนบท แต่แล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละคืนผมเริ่มนอนไม่หลับ ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบๆเตียงนอน หรือบางครั้งก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนลมพัดผ่านข้างหู เสียงนั้นฟังดูเหมือนภาษาถิ่นโบราณที่ผมไม่เข้าใจความหมาย ผมพยายามที่จะไม่ใส่ใจ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจ ห้องสมุดเก่าแก่ในบ้านเป็นที่ที่ผมมักจะใช้เวลาอ่านหนังสือและทำงาน แต่ช่วงหลังมานี้ผมรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่เข้าไป บางครั้งผมพบว่าหนังสือเล่มเก่าๆที่วางเรียงเป็นระเบียบในชั้นหนังสือกลับถูกเปิดทิ้งไว้ หรือมีรอยนิ้วมือจางๆปรากฏอยู่บนปก ผมเริ่มสังเกตเห็นว่ารูปถ่ายเก่าๆของบรรพบุรุษที่แขวนอยู่ตามผนังบ้าน บางภาพดวงตาของบุคคลในภาพก็ดูเหมือนจะจ้องมองมาที่ผม ราวกับมีชีวิต ผมพยายามจะคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เงาสะท้อน หรือเป็นผลมาจากจินตนาการของผมเองที่เริ่มฟุ้งซ่าน แต่ความรู้สึกถูกจับจ้องมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนผมเริ่มรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้ คืนหนึ่งผมกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องนั่งเล่น เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเข้ามาทำให้ผ้าม่านพลิ้วไหวไปมา ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงเพลงบรรเลงโบราณแผ่วเบา มันเป็นเพลงที่ฟังดูเศร้าสร้อยและคุ้นเคยอย่างประหลาด ราวกับเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากวิทยุหรือเครื่องเล่นเพลงใดๆ แต่มันดังขึ้นมาจากในบ้านนี่เอง ผมลองเดินตามเสียงไปอย่างช้าๆ หัวใจเต้นระรัวด้วยความประหลาดใจปนหวาดกลัว เสียงเพลงนำทางผมไปที่ห้องนอนใหญ่ที่เคยเป็นห้องนอนของปู่ย่า มันเป็นห้องที่ผมไม่ค่อยได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะข้าวของเครื่องใช้หลายอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมตามที่ปู่ย่าทิ้งไว้ เมื่อผมผลักบานประตูไม้สักเก่าแก่เข้าไป เสียงเพลงก็ดังขึ้นชัดเจน เสียงเครื่องดนตรีโบราณที่เคยได้ยินจากงานบุญในหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครกำลังเล่นมันอยู่ ผมกวาดสายตาไปรอบๆห้อง และสายตาของผมก็หยุดลงที่ตู้ไม้สักโบราณขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่มุมห้อง ตู้นั้นถูกปิดล็อกมานานหลายสิบปี ไม่มีใครเคยเปิดมันออกมาเลย ผมสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกจากตู้ใบนั้น ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเรียกหาผมอยู่ ผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆ สัมผัสลงบนเนื้อไม้ที่เย็นเฉียบ และในตอนนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ลอยมาเข้าหูอีกครั้ง คราวนี้ผมรู้สึกว่ามันชัดเจนขึ้นกว่าเดิม คำพูดนั้นฟังดูคุ้นเคยอย่างประหลาด ถึงแม้ผมจะไม่เข้าใจความหมายทั้งหมด แต่ผมรู้สึกเหมือนกำลังถูกเชิญชวนให้ทำบางสิ่งบางอย่าง ความอยากรู้เอาชนะความกลัว ผมตัดสินใจที่จะเปิดตู้ใบนั้นออก ผมพยายามหาลูกกุญแจอยู่พักใหญ่ แต่ก็ไม่พบ ในที่สุดผมก็ตัดสินใจใช้ชะแลงเล็กๆ งัดสลักล็อกที่สนิมเกรอะออก เสียงไม้ลั่นดังเอียดอาร์ตไปทั่วทั้งบ้าน เมื่อบานประตูตู้เปิดออก ผมก็พบกับข้าวของเครื่องใช้เก่าแก่มากมายที่ถูกเก็บซ่อนไว้ภายใน มีทั้งผ้าไหมเก่าแก่ ชุดแต่งกายพื้นเมืองล้านนาที่ดูเหมือนชุดเจ้าสาว และที่ก้นตู้ ผมพบกล่องไม้เล็กๆ ที่แกะสลักอย่างสวยงาม กล่องนั้นมีตราสัญลักษณ์ของตระกูลเราสลักอยู่บนฝาไม้ ผมหยิบกล่องไม้ขึ้นมาเปิดออก ภายในกล่องมีเอกสารเก่าแก่ที่เขียนด้วยภาษาล้านนาโบราณ และมีเครื่องประดับเงินเก่าคร่ำคร่าวางอยู่ ผมไม่สามารถอ่านตัวอักษรเหล่านั้นออก แต่ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากเอกสารและเครื่องประดับเหล่านั้น ในขณะที่ผมกำลังสำรวจของในกล่องอยู่นั้น เสียงเพลงโบราณก็เริ่มบรรเลงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังขึ้นพร้อมกับเสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้น เสียงนั้นดูเหมือนจะบอกให้ผมทำบางสิ่งบางอย่างกับข้าวของเหล่านั้น ในวันรุ่งขึ้น ผมตัดสินใจนำเอกสารโบราณเหล่านั้นไปให้พระคำดู พระคำมีสีหน้าตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นของเหล่านั้น พระคำมองเอกสารเหล่านั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพและเกรงกลัว พระคำใช้เวลาสักพักในการเพ่งมองตัวอักษรโบราณเหล่านั้น ก่อนที่จะเริ่มอธิบายให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พระคำบอกว่า เอกสารเหล่านั้นคือบันทึกของปู่ย่าทวดของเรา เป็นบันทึกเรื่องราวของพิธีกรรมโบราณที่เคยปฏิบัติกันมาในตระกูลของเรา เพื่อบูชาผีปู่ย่า ผีบรรพบุรุษผู้เป็นเจ้าของเรือน และผู้ปกปักรักษาลูกหลาน เอกสารระบุถึงพิธีเลี้ยงผีปู่ย่าที่จะต้องจัดขึ้นทุกปี เพื่อแสดงความเคารพและขอบคุณบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ และในพิธีนี้จะต้องนำข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของบรรพบุรุษ โดยเฉพาะผ้าไหมโบราณและเครื่องประดับเงินที่อยู่ในกล่อง มาใช้ในพิธีกรรมเพื่อเป็นเครื่องเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ แต่พิธีนี้ถูกละทิ้งไปนานนับร้อยปีแล้วตั้งแต่รุ่นทวดของปู่ย่า ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ปรากฏในบันทึก พระคำบอกผมว่าบรรพบุรุษของเรากำลังพยายามสื่อสารกับผมกำลังเรียกร้องให้ลูกหลานกลับมาสานต่อพิธีกรรมที่เคยถูกลืมเลือน เพื่อความเป็นสิริมงคลของครอบครัว และเพื่อความสงบสุขของเหล่าดวงวิญญาณ ในคืนนั้นผมนอนไม่หลับ ผมพยายามทำความเข้าใจกับเรื่องราวทั้งหมดที่พระคำเล่าให้ฟัง ผมยังคงมีความรู้สึกผสมผสานกันระหว่างความสงสัยและความเชื่อ เรื่องราวที่พระคำเล่าฟังดูเกินจริงสำหรับคนเมืองอย่างผม แต่เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้าน การค้นพบข้าวของโบราณ และเสียงกระซิบปริศนาก็ทำให้ผมเริ่มคล้อยตาม ผมเริ่มทบทวนถึงความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก้าวเข้ามาในบ้านหลังนี้ ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมอง ความเย็นเยือกที่มาพร้อมกับสายลม เสียงไม้ลั่นที่ดังขึ้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาด ผมค่อยๆถอดรหัสความหมายของสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ตระหนักว่าบรรพบุรุษไม่ได้ต้องการจะทำให้ผมหวาดกลัว แต่พวกท่านต้องการจะสื่อสาร ต้องการให้ผมรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกท่าน และต้องการให้ผมกลับไปสานต่อสิ่งที่เคยถูกทอดทิ้ง ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าความเฮี้ยนของบ้านหลังนี้ไม่ใช่การหลอกหลอนเพื่อทำร้าย แต่เป็นการร้องขอ การเตือนสติ และการเชื่อมโยงกับรากเหง้าของตัวเอง ผมตัดสินใจที่จะจัดพิธีเลี้ยงผีปู่ย่าตามคำแนะนำของป้าคำและตามบันทึกโบราณป้าคำช่วยเหลือผมในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การจัดหาเครื่องบูชา การเตรียมอาหารคาวหวานแบบล้านนาโบราณ และการจัดเตรียมสถานที่สำหรับพิธีกรรม เราเลือกจัดพิธีขึ้นในวันเพ็ญเดือน 12
ซึ่งเป็นวันที่ระบุไว้ในบันทึกเก่าแก่ ก่อนวันงาน ผมรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปในบ้าน ความรู้สึกหวาดกลัวที่เคยมีอยู่กลับลดลงไปมาก แทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นและสงบเงียบ ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาแห่งความเมตตากำลังเฝ้ามองดูผมอยู่ตลอดเวลา ในคืนวันเพ็ญผมสวมชุดพื้นเมืองที่ป้าคำเตรียมให้ คลี่ผ้าไหมโบราณ และสวมเครื่องประดับเงินที่พบในกล่อง พิธีดำเนินไปอย่างเงียบสงบ มีเพียงเสียงสวดมนต์ของป้าคำและเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่รอบบ้าน ในขณะที่ผมกำลังวางเครื่องบูชาลงบนหิ้งที่จัดเตรียมไว้ ผมรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆ ที่พัดผ่านใบหน้า และกลิ่นหอมของดอกไม้อบอวลไปทั่วบริเวณ ผมหลับตาลง และในห้วงความคิด ผมเห็นภาพเลือนลางของผู้คนมากมาย แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองโบราณ พวกเขากำลังยิ้มให้ผมอย่างอบอุ่น ผมรู้สึกได้ถึงความรักและความผูกพันที่ส่งมาถึงผมอย่างชัดเจน หลังจากพิธีเสร็จสิ้นลง ความรู้สึกหนักอึ้งที่เคยมีอยู่ในจิตใจของผมก็หายไปอย่างสิ้นเชิง ผมรู้สึกปลอดโปร่ง โล่งสบาย และอิ่มเอมใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คืนนั้นผมสามารถนอนหลับได้อย่างสนิท ไร้ความกังวล เสียงแปลกๆที่เคยได้ยินก็เงียบหายไปอย่างสิ้นเชิง บ้านหลังเก่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่เป็นชีวิตชีวาที่เปี่ยมด้วยความสงบและความอบอุ่น ผมยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ และทุกปีผมก็ยังคงจัดพิธีเลี้ยงผีปู่ย่าตามประเพณีที่เคยถูกละทิ้งไป ผมเข้าใจแล้วว่า ผีบรรพบุรุษไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด พวกท่านไม่ใช่ผีร้ายที่มาหลอกหลอน แต่เป็นวิญญาณของบรรพชนผู้เป็นที่เคารพ ผู้คอยปกปักรักษาและเฝ้ามองลูกหลานเสมอมา การได้กลับมาเชื่อมโยงกับความเชื่อและประเพณีโบราณของดินแดนล้านนาแห่งนี้ทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้ค้นพบส่วนที่ขาดหายไปในชีวิต ได้เข้าใจถึงความหมายของคำว่ารากเหง้าอย่างแท้จริง และแม้ว่าเหตุการณ์ประหลาดเหล่านั้นจะสงบลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของถอดรหัสความเฮี้ยนในบ้านหลังนี้ ก็ยังคงเป็นความทรงจำที่ตราตรึงอยู่ในใจผมไปตลอดกาล เป็นข้อพิสูจน์ถึงการมีอยู่ของสิ่งที่มองไม่เห็น และพลังของความศรัทธาที่ไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา